UPTOWN FUNKY นะคะ 32 เขา4 Wall ไม่มี tap ไม่มี restart เป็น beginner level ก็จะแบ่งเป็น 4 section section ที่ 1 เริ่มด้วย เท้าขวานะคะ แตะเท้าขวาไปทางขวา 1 ดึงมาชิดเท้าซ้าย 2 ก้าวเท้าขวาลากไปยาวๆทางขวา 3 ลากเท้าซ้ายมาชิด 4 ทำเท้าซ้ายเหมือนเท้าขวาเมื่อกี้นะคะ นับ 5 6 ก้าวเท้าซ้ายไปยาวๆ 7 ลากเท้าขวามาชิด 8 section ที่ 2 shuffle ขวาไปข้างหน้า 1 และ 2 turn 90 องศาทางซ้ายแล้ว shuffle shuffle ซ้าย 3 และ 4 ทำ V step ค่ะ โดยวางเท้าขวาไปทางขวา 5 6 เท้าซ้าย 6 นะคะ ถอยเท้าขวามาตรงกลาง ถอยข้างหลัง 7 เท้าซ้าย 8 section ที่ 3 Y ซ้ายนะคะ นับ 1 2 วางเท้าซ้ายข้างซ้าย 3 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า 4 นะคะ กระแทกส้นเท้าทั้งคู่พร้อมเปลี่ยนทิศนะคะ 5 6 7 และ 8 นะคะ รวมแล้วเปลี่ยนทิศ 180 องศา โดยนับ 5 6 7 และ 8 section ที่ 4 rock back ขวา rock back ซ้าย 1 2 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า 3 วางเท้าขวาข้างเท้าซ้าย 4 นะคะ screw back นะคะ ทางซ้าย 5 6 screw ทาง screw ซ้าย 7 8 เมื่อกี้ screw back ซ้ายก็ screw back forward นะคะ 5 6 7 8 แล้วเริ่ม start ใหม่ ลองฝึกดูค่ะ